สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในวิชาสุขศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ นักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะครับ นักเรียน ในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 นะครับ นักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องตัวเรานะครับ ในวันนี้นะครับเรามาเรียนตัวชี้วัดที่ 3 นะครับ นักเรียนอธิบายวิธีดูแลกล้ามเนื้อ กระดูกและข้อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้สไลด์ต่อไปกันเลยครับ นักเรียน สไลด์ที่ 2 นะครับ กระดูกและข้อนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโครงกระดูกกันนะครับ นักเรียนโครงสร้างของร่างกายประกอบไปด้วยกระดูกที่แข็งมาต่อกันด้วยข้อต่อนะครับ มีประโยชน์ในการช่วยพยุงให้ร่างกายคงรูปและเคลื่อนไหวได้นะครับสำคัญนะครับ กระดูกและข้อสำคัญนะครับทำให้ช่วยพยุงให้ร่างกายคงรูปและเคลื่อนไหวได้ และยังช่วยป้องกันอวัยวะภายในด้วยนะครับ ป้องกันอวัยวะภายในอะไรอย่างยกอย่างเช่น กระดูกซี่โครงใช่ไหมครับ กระดูกซี่โครงเนี่ยป้องกันไม่ให้อะไรมากระทบอวัยวะภายในของเรานะครับ ข้อหนึ่งเรามาดูข้อหนึ่งนะครับ โครงกระดูกครับนักเรียน โครงกระดูกเนี่ยเป็นโครงสร้างส่วนที่แข็งแรงมากเลยนะครับ อยู่ภายในลำตัวของเรานะครับ ในทารกแรกเกิดเนี่ยเราแรกเกิดมาใช่ไหมครับ เราจะมีกระดูกประมาณกี่ชิ้นครับ ถูกต้องครับนักเรียน300ชิ้นครับนักเรียน300ชิ้น แต่ทำไมครับเมื่อเราเจริญเติบโตขึ้นมาเต็มที่แล้วกระดูกก็จะเชื่อมต่อกันจนลดลงเหลือกี่ชิ้นครับนักเรียน206ชิ้นครับ ถูกต้องนะครับนักเรียน ซึ่งมีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักทำไมครับ เบานะครับ กระดูกของคนเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วนครับนักเรียน ถูกต้องครับ2ส่วนนะครับ2ส่วนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเราไปเรียนรู้สไลด์ต่อไปกันเลยครับว่า2ส่วนนี้มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ นักเรียนเรามาดูนะครับ2ส่วนนี้มีอะไรบ้างนะครับยังอยู่ที่โครงกระดูกอยู่นะครับ แกนนะครับ แกนหรือส่วนของลำตัวนะครับส่วนหนึ่งคือแกนหรือส่วนของลำตัวนั่นเองมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ กระดูกมีกี่ชิ้นนะครับ นักเรียน กระดูกมีกี่ชิ้นนะครับ80ชิ้นนะครับ แบ่งเป็น 1 กะโหลกศีรษะ 2กระดูกสันหลัง 3กระดูกอกและ4กระดูกซี่โครงนะครับกระดูกซี่โครงนะครับอ่ะต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับนักเรียน สไลด์นี้นะครับเป็นโครงกระดูกนะครับระยางนะครับระยางหรือส่วนที่ยื่นออกไปนะครับจะมีทั้งหมด126ชิ้นเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายระยางในสไลด์ต่อไปนะครับนักเรียน ระยางหรือส่วนที่ออกไปจะมีทั้งหมด126ชิ้นแบ่งเป็น1กระดูกไหล่นะครับ2กระดูกแขน3กระดูกมือ4กระดูกเชิงกราน5กระดูกขา6กระดูกข้อเท้า7กระดูกเท้านะครับนี่คือโครงกระดูกระยางหรือส่วนยื่นออกไป อีก126ชิ้นนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับนักเรียน มาถึงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายระยางนะครับนักเรียนระยางก็คือ ส่วนที่ยื่นออกจากส่วนหลัก ของอวัยวะ ของสิ่งมีชีวิตก็เช่นแขนขานี่คือความหมายของระยางนั่นเองนะครับนักเรียนครับสัปดาห์ที่8เนี่ยอาจารย์เอกจะไม่ให้แบบฝึกหัดนักเรียนเนาะจะให้นักเรียนเนี่ย ทบทวนบทเรียนนักเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้ครบนะครับแบบฝึกหัดที่1ถึงแบบฝึกหัดที่7ใช่ไหมครับใช่ครับนักเรียนแล้วถ้านักเรียนทำครบแล้วก็ส่งนะครับส่งมาใน อัลบั้มของห้องเราเลยในไลน์อัลบั้มของเราเลยนะครับ แล้วช่วงนี้นักเรียนโควิดระบาดมากเลยนะครับโรงเรียนเราคงยังจะไม่เปิดอาจจะ เรียนออนไลน์ทั้งเทอมก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นรอฟังประกาศจากทางโรงเรียนนะครับ ในสัปดาห์ที่8นี้อาจารย์ก็สวัสดีนะครับนักเรียน บ๊ายบาย